ตั้งแต่หันมาใช้ ampoule แทนเซรั่มคือผิวปังมาก คือฉันเห็นรีวิวเยอะมากจนต้องตามมาลองตัวนี้เลยทุกคน SOS Brightening Ampoule ของ Seyoul หลายคนอาจจะสงสัยว่า ampoule กับเซรั่มเนี่ยต่างกันยังไง คือ ampoule เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช็อตเป็นคอร์สระยะสั้น คือแบบว่าต้องการฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนก็ต้อง ampoule เลย แต่ว่าเซรั่มเนี่ยเขาจะใช้แบบ maintain ผิวสามารถใช้ได้เรื่อยๆทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก boost ผิวแบบเร่งด่วนเนี่ยก็ต้อง ampoule เลย ช่วงนี้ก็เลยหันมาใช้ ampoule แทนเซรั่มบอกเลยว่า boost ผิวปังมาก คือสูตรเนี้ยเขาจะเน้นบำรุงผิวให้กระจ่างใสแบบเร่งด่วน เพราะว่าเขามีไนซินาไมด์ถึง 10%เลยทุกคนคือให้มาเยอะมาก ตัวนี้เขาก็จะช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน ช่วยให้ผิวแบบกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดพวกรอยดำจุดด่างดำให้ดูจางลงด้วย ไม่พอยังช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันให้แบบผิวมันแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ระคายเคืองน้อย เพราะว่าในสูตรเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ที่ดี แล้วก็สารสกัดจากโรสแมรี่ด้วย แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่เฉพาะที่ช่วย boost ผิวให้กระจ่างใสเร็วแล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้น ผิวคือแบบ bright ขึ้นมาก ใครอยาก boost ผิวกระจ่างใสแบบนี้ต้องไปลองกันเลยทุกคน